ภาวะขนตาม้วนเข้าคือเป็นภาวะที่เปลือกตาและขนตาเนี่ยม้วนเข้าไปทำให้เกิดอาการระคายเคืองในตรงตาข้างในครับ ตาข้างในเนี่ยก็คือตรงกระจกตาเยื่อบุตาต่างๆ อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองพวกนี้ได้นะครับ สาเหตุของขนตาม้วนเข้านะครับ หลักๆมี 4 สาเหตุนะครับ 1 ก็คือเป็นแต่กำเนิดครับ คือเด็กที่เป็นแต่กำเนิดเนี่ยจะมีภาวะขนตาที่ม้วนเข้า แล้วก็ทิ่มตั้งแต่แรกเกิดเลย แต่จะค่อยๆดีขึ้นเมื่ออายุที่โตขึ้น บางครั้งอาการก็ไม่เยอะ ก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรนะครับ ภาวะที่2นะครับก็คือมีเปลือกตาเนี่ยมีการดึงรั้งข้างในทำให้ขนตาม้วนเข้าไป อาจจะเกิดจากสาเหตุเป็นเยื่อบุตาที่มีอักเสบ หรือสาเหตุอื่นๆ หรืออุบัติเหตุได้นะครับ ภาวะที่3นะครับก็คือมีภาวะเปลือกตาเนี่ยหดเกร็งแล้วก็ทำให้ม้วนเข้าไปครับ อันนี้เกิดตามหลังการผ่าตัดต้อกระจก หรือว่าการใช้ยาต้อหินได้ ก็จำเป็นต้องหลีกเลี่ยงหาสาเหตุว่าเป็นจากอะไร แล้วก็พยายามกำจัดสาเหตุก็จะค่อยๆดีขึ้น ภาวะที่4เนี่ยก็คือเป็นการหย่อนยานตามอายุครับ เจอในผู้สูงอายุ คือจะทำให้เปลือกตาเนี่ยหย่อนยานแล้วก็ม้วนเข้าไปได้ครับ การดูแลรักษานะครับ คือช่วงแรกเนี่ยของอาการขนตาม้วนเข้าอาจจะทำให้เกิดอาการระคายเคืองพวกนี้ได้ การรักษาช่วงแรกก็คือเป็นการรักษาแบบประคับประคอง ก็คือใช้ยาหยอดตา น้ำตาเทียม ใช้เจลป้ายตานะครับ เพื่อทำให้ตาเนี่ยลดอาการระคายเคืองครับ ถ้าการรักษาแบบประคับประคองนั้นดูแล้วไม่ดีขึ้น ตาแดงมากขึ้น กระจกตาเป็นแผล ก็แนะนำเป็นการรักษาแบบการผ่าตัดครับ วิธีการผ่าตัดขนตาม้วนเข้านะครับ คือขึ้นอยู่กับสาเหตุหลักๆ ก็คือถ้าเป็นขนตาม้วนเข้าแต่กำเนิดเนี่ย การผ่าตัดก็คือจะทำกรณีที่การใช้รักษาแบบประคับประคองแล้วไม่ได้ผล แล้วก็เด็กเนี่ยที่อายุโตมากขึ้นแล้วขนตายังมีม้วนเข้าอยู่แทงมากขึ้น การรักษาเนี่ยก็แนะนำเป็นวิธีการผ่าตัดให้ขนตาปลิ้นออกมานะครับ จะช่วยลดอาการระคายเคืองได้ ส่วนอันที่2เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของสาเหตุอื่น เช่น จากการผ่าตัดต้อกระจก ตามหลังเยื่อบุตาอักเสบ หรือจากอุบัติเหตุการรักษาเนี้ยก็ต้องการรักษาผ่าตัดร่วมกับหมอจักษุแพทย์ท่านอื่นๆ อีกอันหนึ่งนะครับก็คือ เปลือกตาหย่อนยานตามอายุ ซึ่งภาวะนี้ก็เจอพบได้บ่อยเหมือนกันครับ ก็มีภาวะขนตาม้วนเข้า การรักษาก็จะเป็นการผ่าตัดเพื่อกระชับตรงแผ่นเปลือกตา แล้วก็ทำให้ขนตาปลิ้นออกมาครับ ถ้าขนตาม้วนเข้านะครับ แล้วเราไม่ได้รับการรักษา จะทำให้ขนตาเนี่ยบางครั้งเกิดอาการระคายเคืองขนตา คือขนตาเนี่ยแยงไปที่ตรงกระจกตาได้เลย และทำให้กระจกตาเป็นแผล กระจกตาที่เป็นแผลก็อาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อได้ครับ ในผู้ป่วยที่มีกระจกตาติดเชื้อนะครับ แล้วก็ควรทำการผ่าตัด ขนตาม้วนเข้าเนี่ยก่อนการผ่าตัดต้อกระจกนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อในลูกตาได้ครับ ถ้าผู้ป่วยที่มีภาวะระคายเคืองตาจากขนตาม้วนเข้า สามารถติดต่อเข้ามาปรึกษาได้นะครับ